จุดเริ่มต้นของแม่น้ำสายใหญ่ที่หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตในธรรมชาติ เกิดจากตาน้ำเล็กๆในป่าลึก เส้นทางการสร้างนักเสียสละเพื่อมวลมนุษยชาติของกลุ่มแพทย์วิถีธรรมก็เช่นเดียวกัน มีจุดเริ่มต้นมาจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพในชนบทคนหนึ่ง ซึ่งเริ่มรับราชการครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบ ปี ที่โรงพยาบาลอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร สำเริงมีทรัพย์ หรือใจเพชรกล้าจน เป็นคนมีอุดมการณ์ จริงจังและจริงใจในการทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ตกทุกข์ได้ยาก ทุ่มเทกำลังในการทำงานอย่างเต็มที่ ตั้งแต่ปีแรกที่เข้ารับราชการ พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงถือเป็นหมุดหมายแรกที่ท่านได้ปักไว้ บนเส้นทางแห่งการบำเพ็ญที่สืบต่อมาอีกยาวนาน
มุ่งตรง สู่จุดหมายศรัทธาชัดชนชายบรรเจิดบรรจง แน่นหนักเด็ดเดี่ยวมั่นคง เพื่อดำรง อุดมการณ์
อาจารย์จริงๆอาจารย์แสวงหาตั้งแต่อาจารย์เริ่มมารับรับราชการแล้วล่ะที่แสวงหาว่าจะต้อง ทำอะไรอย่างไร ตอนนั้นไม่รู้เรื่องหรอกก็รู้แต่ว่าเราจริงใจนะเราก็นึกว่าได้เพราะความจริงใจอย่างเดียว เพราะจริงๆเราได้อะไรเยอะตั้งแต่ปีปีสามห้านะ มันก็ได้อะไรไม่น้อยเลยมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าพลวะปัจจัย ให้ปีสามแปดเนี่ยอาจารย์ได้ทำเริ่มรูปรอยที่มันชัดขึ้นปีสี่สิบเนี่ยยิ่งได้ไปอบรมเลยกับอโศกเนี่ยก็มันก็ยิ่งชัดขึ้นนะปฏิบัติเต็มที่เลยตอนนั้นนะเริ่มมีโอกาสได้รับรู้ข้อมูลของพุทธะอาจารย์ก็เลยเริ่มต้นตรงนั้นที่ได้รับรู้ข้อมูลว่าเออพุทธะเนี่ยดำรงชีวิตอย่างไรแก้ปัญหาชีวิตอย่างไร
ถือคันธงสู่หลักชัยแหวกเปลวไฟ ข้ามหลุมดำกวาดภาพหลอนล้อมครอบงำสร้างฟื้นธรรม ความกาลี
ตลอดเส้นทางการเป็นนักเสียสละของท่านที่ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไม่เคยย่อท้อ ไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆ จนมีคำติดปากที่ว่า หมอเขียว ศูนย์บาทรักษาทุกโรค เป็นประจักษ์หลักฐานที่หล่อหลอมให้เหล่าจิตอาสา เหล่านักบำเพ็ญผู้เสียสละ ดำเนินรอยตามอย่างแน่วแน่ จริงจังและจริงใจเช่นกัน มาถึงปีนี้ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านมา สามสิบ ปี จากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพในชนบทคนหนึ่ง มาเป็นผู้นำของหมู่มวลจิตอาสาหลายร้อยคน ทั้งในและต่างประเทศ สานพลังกันบำเพ็ญและสร้างนักเสียสละรุ่นใหม่ๆ เพื่อพากันก้าวไปสู่ชีวิตที่สามารถพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงสืบไป
ไปเถิดไปหากหัวใจคุณรักจริงสร้างทุกสิ่งด้วยความฝันนั้นมั่นคง ไปเถิดไปด้วยหัวใจอันซื่อตรง ให้ฝ่าตีนดำรงคงเส้นทาง
อาจารย์ไม่เอาอะไรเพราะตั้งแต่ต้นที่อาจารย์จะเปิดศูนย์ใช่ไหมฮะอาจารย์ก็บอกแม่เลยไงว่าแค่เจ๊งอ่ะ แค่เจ๊งคืออาจารย์ทำไปเนี่ยรอดก็รอดไม่รอดก็เสมอตัวอาจารย์พูดยิ่งใหญ่มากเลย สิบ สิบจิตอาสาสิบคนจะเขย่าประเทศนะยี่สิบคนจะเขย่าโลกเนี่ยอาจารย์พูดอย่างเงี้ยเชื่อมั่นนะแล้วก็กล้าที่จะทุ่มโถมชีวิตเนี่ยฝากฝากยังไงฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้ว่าให้คนนี้เป็นคนนำทาง จริงค่ะจริงเพราะว่าคิดดูสิคนทุกคนเนี่ยแสวงหาความสุขอยู่ฮะติดความสบายใช่ไหมฮะเพราะนั้นการที่เราจะตัดสินใจที่จะสละตัวเองนะการที่เราสละตัวเองนี่ออกมาจากนั้นนะเหมือนเราเราทานวัตถุนะแทบจะทานหมดเลยนะก็คือยกทั้งครอบครัวเอาตัวเองออกมาเนี่ยใช่ไหมฮะเออเนี่ยมันก็จะไม่ต่างจากพระพุทธเจ้าเท่าไหร่แต่พระพุทธเจ้าท่านมีเยอะแยะใช่ไหมฮะแต่ของเรามีไม่ได้มากมายเราเราแค่พอกินเนี่ยเราจะสละความความสุขอันนั้นน่ะมามาถึงณจุดนี้ถ้าแรงศรัทธาของเราอ่ะไม่มากพอเนี่ยมันศรัทธาแล้วมันก็ต้องมีปัญญาด้วยนะคะแค่ศรัทธาอย่างเดียวไม่รอดหรอกนะคะเออศรัทธาแล้วมีปัญญาด้วยว่าคนคนนี้เป็นคนดีจริงและใจเราเนี่ยพูดง่ายแรงศรัทธานี้มันจะเกิดขึ้นได้มันก็ต้องเกิดจากมรรคผลที่เราปฏิบัติใช่ไหมคะว่าเออในเมื่อเราท่านพูดมาอย่างนี้เราพิสูจน์ตามแล้วมันเกิดผลอย่างนั้นจริงเพราะเป็นสัจธรรมใช่ไหมคะเพราะเป็นสัจธรรมมันถึงเกิดผลตามที่ท่านพูดจริงอ่าคนคนนี้พูดจริงทำจริงใช่ไหมคะแล้วเราสามารถที่ปฏิบัติตามได้เอหิปัสสิโกใช่มันเข้าลักษณะของ พุทธศาสนาเลยคือท้าทายให้มาพิสูจน์ได้ใช่ไหมเออแล้วก็เป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนใช่ไหมว่าคนที่ปฏิบัติเท่านั้นถึงจะรู้อย่างที่ว่า คุณปฏิบัติแล้วคุณจะได้จิตที่สงบใช่ไหมฮะพอเราปฏิบัติตามท่านเราเราได้จิตที่สงบนี่ไงนี่ไงเป็นคือปัจจตังแต่ถ้าคุณไม่ปฏิบัตินะคุณฟังฟังไปมันคุณก็ไม่รู้ค่าอะไรหรอกใช่ไหมฮะแต่พอเราเราเราปฏิบัติตามแล้วเราเห็นผลปุ๊บเนี่ยแล้วมันเป็นพลังศรัทธาพลังศรัทธาที่เราได้ไต่ตองด้วยปัญญาแล้วเราพิสูจน์ละมันเห็นผลแล้วนะฮะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงใช่ไหมฮะมันก็เป็นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมั่นเชื่อมั่นนะฮะแล้วก็กล้าที่จะทุ่มโถมชีวิตเนี่ยฝากฝากยังไงฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้ว่าให้คนนี้เป็นคนนำทางใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่มีทุนเดิมมาที่เราจะได้สละวัตถุออกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ และที่ตอนนี้เราเหมือนเราทำอภัยทานใช่ไหมฮะที่เราจะสลุดสลัดตัวเองออกมาแล้วพอมาช่วยอาจารย์นี่มันก็เหมือนที่เราจะต้องเป็นตัวอย่างใช่ไหมมันก็เป็นธรรมทานไปในตัวนะฮะเป็นธรรมทานในลักษณะถ้าเราไม่ได้พูดก็เป็นตัวบุคคลใช่ไหมฮะว่าเราสละตัวเราออกมานะเป็นเป็นกายสักขีนะคะแต่ว่าถ้าเราได้พูดธรรมะออกไปด้วยใช่ไหมมันก็มันก็สมพร้อมว่าเออเราใช้ชีวิตอย่างนี้เราเกิดผลอย่างนี้จริงก็เป็นการยืนยันไงว่าเราได้ความผาสุกนี้เพราะเราเดินตามแนวทางนี้จริงนะคะนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่รองรับกันหมดคือมันไม่มีสิ่งใดที่ขัดแย้งในคำสอนของศาสนาเลยนะคะถ้าขัดสอนถ้าขัดขัดแย้งกันเราก็จะเกิดวิจิกิจฉาใช่ไหมลังเลสงสัยว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าถอยหลังหน่อยสิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้เราไม่สงสัยเลยไงคะเราพร้อมที่จะไปทางนี้เลยเพราะว่าเราพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วแล้วเห็นผลแล้วไงฮะเนี่ยมันถึงจะเป็นแรงเพราะนั้นทุกคนที่มาเนี่ยที่คนที่ติดนะคะที่ไปกับอาจารย์เนี่ยเพราะมันจะมีที่ตามเส้นทางที่เราผ่านมามันจะมีทั้งคนที่ติดและคนที่หลุดใช่ไหมคะคนที่หลุดท่านก็มีปัจจัยตามส่วนของท่านแล้วพอเจอผัสสะเจออะไรที่ท่านทนไม่ไหวใช่ไหมมันก็จะคัดด้วยกรรมใช่ไหมฮะเออนี้แต่ถ้าสมมติว่าเราปฏิบัติไปด้วยพร้อมๆกันเนี่ยขณะเดียวกันเราเชื่อมั่นศรัทธาในครูบาอาจารย์ถ้าเราลังเลสงสัยในเรื่องใดเนี่ยเราเข้าไปหาท่านแล้วก็สอบถามในสิ่งนั้นเราก็จะได้ประจักษ์ใช่ไหมดีกว่าที่เราคิดเองแล้วเราก็เสื่อมศรัทธาแล้วก็ทำลายศรัทธาจากตัวบุคคลตัวอาจารย์ตัวอะไรไปเพราะฉะนั้นแล้วก็หลุดออกไปแต่ที่เราเข้าหาท่านเราก็ถามท่านใช่ไหมพอท่านชี้แจงให้มันเราสัมมาทิฏฐิเราก็สามารถที่จะปรับสัมมาทิฏฐิให้เดินต่อไปได้ไงว่าเราต้องวางใช่ไหมคะเราต้องวางเนี่ยค่ะ
ผมนี่แหละจะพาคนป่วยสร้างชุมชนคำนี้นี่ จำไม่ลืมเลยเข้มแข็งมาก อาตอนรู้สึกว่าใจเข้มแข็งมาก พ่อพ่อตอนนั้นเสียก็เลยโทรไปแจ้งท่านว่า เนี่ยเอื้อยจะกลับบ้านลาดแล้วเด้อพอเสียแล้วนะท่านก็ชวนบอกว่า เอื้อยสิไปไสกะจังไปมาเรียนวิชาหมอก่อนตอนนั้นท่านเริ่มทำค่ายสุขภาพแล้วก็เลยไปตามคำชวน อันนี้แหละคือครั้งแรกที่ที่ ประทับใจแบบ เปิด มิติใหม่ ของ อาจารย์หมอเขียวให้เราให้เราให้เราได้รู้ว่าโอ้โห เมื่อก่อนเราไปด้วยกันนะเราก็รู้แต่เรื่องเพลงเนาะก็คิดมีแต่เรื่องเพลงอยู่ในหัวเรา ไม่คิดเลยว่า โอ้โห ไปเห็นสาระในในค่ายเนี่ยโอ้โหไปขุดมาจากไหนมากมายเนี่ยองค์ความรู้พวกเนี้ยเรื่องร้อนเรื่องเย็นเรื่อง <laughs> ทำให้คนหายจากโรคอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหมันเป็นความละเอียดละออที่แบบ เก็บมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โห มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมันมีความประทับใจในค่ายแรกที่เราไปนี่หลายเรื่องนะคะ หนึ่งละเรื่อง อาหารนี้พอได้ไปกินอาหารในค่ายเนี่ยมันรู้สึกเลยว่าโอ้โห อาหารพรหมมันต้องอย่างนี้ อาหารเทวดามันต้องอย่างนี้อาหารผู้ปฏิบัติมันต้องอย่างนี้สิต้องอย่างนี้ ถูกใจมากเลยเรื่องเรื่องอาหารแล้วเราก็กินอย่าง อย่างมีความสุขนะคะ กินอย่างมีความสุขประทับใจอันที่สองก็คือประทับใจ สาระ ของ ของเอ่อวิชาการในค่ายประทับใจความ มันมันสัมผัสในความ ความลึกล้ำความลึกซึ้งอ่ะของวิชาการยาเก้าเม็ดเนี่ยเพราะมันไม่ธรรมดาเลยเนี่ยทำให้เราหายจาก เอ่อป่วยได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปอาศัยสิ่งอื่นเลยนอกจาก ใจที่เข้มแข็งของตัวเอง นะคะ แค่ปรับสมดุลน่ะทุกอย่างก็ ก็เป็นไปได้หมดเลยอ่ะ เราก็ไม่รู้นะเราไม่เห็นนี่เราหงายเงือบเลยโอ้โห <laughs> เป็นไปได้ยังไง <laughs> มันเยอะขนาดนี้ไปเอามาจากไหนเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้เราก็ประทับใจเนื้อหาวิชาการว่า มันยิ่งใหญ่อ่ะมันยิ่งใหญ่ นี่ก็ประทับใจ การ ร่วมงานทีมงาน ก็ก็ก็จะว่าประทับใจหรือไปไปเห็น เห็นว่า <coughs> คนที่ร่วมงานกับท่านน่ะมันน้อยญาติธรรมที่ช่วยท่านน่ะมันน้อยใจมันก็คิดเลยนะคะว่า เฮ้ย เราน่าจะมาช่วยเนาะอะไรเงี้ยนี่ถูกใจมากเลยนี่ เออถูกใจมากเลยนี่ถ้าเรามาทำแบบนี้อยู่แบบนี้เราต้องเจริญในธรรมแน่เลย เราคิดอย่างนี้นี่คือความประทับใจที่ก่อนที่จะตัดสินใจ แล้วค่ายนั้นน่ะตอนประชุมกันท่านก็บอกท่านก็ชวนนะว่า เนี่ยผมกำลังจะทำ โครงการเจ็ดปีอนาคามีผลนะ ใครอยากจะมาร่วมงานด้วยก็มาเลยนี่ท่านก็ประกาศบอกบอกเพื่อนร่วมงาน อาตอนก็ยกมือก่อนคนแรกเลย เอื้อยนับหนึ่ง <laughs> เอื้อยนับหนึ่ง ไปที่นับสองกันแล้วแต่ เออก็ยกมือเป็นคนแรกเลย เออ ก็ตั้งแต่วันนั้นมาแหละก็ยกยกมือแล้วก็ เปลี่ยนทิศทางเลยแหละตรงไหนที่เจริญน่ะอยู่ไปเถอะตรงไหนที่มันทำให้เราเจริญในธรรมน่ะอยู่ไปเถอะ อาจารย์ก็ ปรับทิศทางเลยมาช่วยค่ายหมอเขียว ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา มันมันเชื่อมั่นตลอดอะว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นไปได้ เพราะว่าเราก็ได้เห็นฝีมือได้เห็นความสามารถ เออว่าท่านสามารถที่จะทำสิ่งยากๆได้ให้ให้มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยเราก็ เราก็เลยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเรื่อยๆทุกวินาทีก็เป็นวินาทีแห่งบุญที่ท่านทำให้เราดูอ่ะ บำเพ็ญให้เราดูอ่ะ เนี่ย โอ้โหเราก็ทึ่งนะคะทึ่งว่าโอ้โห ทำไมชีวิตจะคุ้มขนาดนี้เนี่ย <laughs> ไม่มีช็อตไหนไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหเรานี่เราทึ่งมากเลยนะ <laughs> เรามองไปยิ้มไปแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเองไปว่าโอ้โหนี่เรานี่นะ โอ้ไม่ได้เศษเสี้ยวเลยนะโอ้โห มันทำให้เราต้องขนขวายอะค่ะต้องขนขวายตลอดเวลา
อยู่กับอาจารย์แล้วเหมือนเรา เรา เราปลอดภัย เราปลอดภัยเราเรา เหมือนเหมือนเราอยู่ใกล้พ่อ ใกล้พ่อที่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ทุกเรื่องอ่ะที่เห็นถึงความเสียสละของอาจารย์ที่มันมันมีมากมายจนแม้ว่าอาจารย์เนี่ย แทบจะไม่ละไม่ ไม่ไม่คิดถึงตัวเองเลยพี่คิดว่าอาจารย์เนี่ยจะ เหมือนจะเสียสละทุกวินาทีก็ว่าได้นะ มีความประทับใจแบบ หาที่ต้นที่สุดไม่ได้อะความประทับใจเยอะมากแล้วก็อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ เปลี่ยนชีวิตพี่ว่าได้ จากชีวิตที่เราเคยอมทุกข์อ่ะ เคยฟุ้งซ่านคิดมากแต่อาจารย์ก็มาเปลี่ยนได้นะมาเปลี่ยนพี่ได้เปลี่ยนเป็น ทำให้เรา ได้เรียนรู้อ่ะ ที่สำคัญก็คืออาจารย์สอนให้เรารู้จักกิเลสนั่นแหละค่ะ ก็ตอนนั้นตอนที่พี่ไปอยู่กับอาจารย์ตอนแรกๆอ่ะ ที่อยู่ที่สวนต่างขวัญอำนาจเจริญนะคะ ก็ไปอยู่กันไม่กี่คนหรอกสองสามคนอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยค่ะแล้วพี่อ่ะก็อยู่ในฐานครัวแหละก็เริ่มต้นที่จะเข้าอยู่ในฐานครัวก็ พี่ก็ ดูแลทุกอย่างเรื่องอาหารเรื่องทำความสะอาดในครัวนี้นะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง โอ่งน้ำมันจะมีโอ่งมังกรใช่ป่ะสำหรับเปิดน้ำแล้วก็รองน้ำไว้ที่จะใช้ในในครัวนะคะ แล้วในโอ่งน้ำนะมีมีเหมือนมีเม็ดข้าวสุกอยู่ข้างในอ่ะแล้วพี่ก็จะทำความสะอาดมัน พี่ก็ ทำแล้วล้างอะไรเรียบร้อยแต่พี่ก็จะเทเพื่อที่จะเอาน้ำออกให้มัน ให้มันให้มันหมด แต่พี่ก็เอาไม่ไหวเพราะโอ่งมันเยอะมันใหญ่แล้วพี่ก็ตัวแค่นี้ก็เลยเอาไม่ไหวแต่พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าอาจารย์น่ะยืนมองอยู่ข้างหลังพี่ไม่รู้ อ่าพอเราพยายามที่จะทำตัวเองแล้ว แต่มันก็ไม่ไหวก็หันไปหารอบข้างว่าเผื่อจะขอใครช่วยแต่อาจารย์ยืนยิ้มอยู่ก็เลยอาจารย์ก็ ก็เลยบอกอาจารย์ว่า อ่า พี่ไม่ไหว อาจารย์ก็บอกอาจารย์ก็พูดขึ้นมาว่าก็เท่านี้แหละใช่ไหมแล้วพี่ก็ไม่เข้าใจหรอกตอนนั้นพี่ไม่เข้าใจว่าคำว่าเท่านี้ของอาจารย์คืออะไรแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็มาช่วยเทช่วยล้างให้หมดเลยเปิดน้ำไว้เต็มโอ่งค่ะแล้วมันมันก็คาใจพี่อยู่เพราะเราไม่เข้าใจใช่ไหมคะมันคาใจพี่อยู่พี่เอ่อพอเช้ามา ก็ถามอาจารย์ว่า สิ่งที่อาจารย์บอกว่าก็เท่านั้นแหละมันคืออะไร พี่ไม่เข้าใจ อาจารย์ก็บอกว่าก็ ผมอยากรู้ว่าพี่เนี่ยมีอัตตา มีอัตตาตัวที่จะยอมได้ไหมยอมยอมให้คนอื่นช่วยได้ไหมยอมขอร้องคนอื่นได้ไหม เพราะว่าธรรมดาตัวเองอ่ะก็มีอัตตาจริงๆก็แต่ก่อนเนี่ยทำเองไม่ใช้ใครต้องทำให้ได้ต้องเอาให้ได้คือตัวไม่ยอมตัวอัตตาของเรานั่นแหละก็แต่ก่อนเราไม่รู้ไงก็คือตัวนี้พี่ก็มีอยู่เยอะนะแต่ก่อนก่อนที่เจออาจารย์ พอตอนหลังอ๋ออาจารย์ไอ้ตัวนี้เหรอ นี่คืออัตตาเหรออะไรเงี้ยก็นั่นก็ก็คือเป็นจุดเริ่มแรกที่ทำให้พี่ได้รู้ว่าเออเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมนะทำให้เราพอตอนหลังเราได้แยกแยะตัวโน้นตัวนี้ตัวนั้นแล้วก็อยู่กับอาจารย์ก็ อาจารย์ก็สอนเรื่อยๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกเรื่องนะคะสมัยก่อนเนี่ยทำอาหารอะไรเงี้ยมันก็มีมีมากมายก่ายกองเหมือนเหมือนทุกวันนี้นะอะไรอะไรมันก็เริ่มต้นนะมันเป็น เริ่มต้นของของแพทย์วิถีธรรมนี่แหละมันก็ไม่มีอะไรมากมายก่ายกองแม้อาหารการกินเราก็มีจำกัด ภาชนะอะไรทุกอย่างมีจำกัดหมดแล้วเอ่อ พี่ก็ทำอาหารพี่ก็อยู่ในฐานะที่คน ดูแลเรื่องอาหารตอบทำอาหารและคนเข้าค่ายบางทีตอนนั้นเราก็ไม่ได้ชำนาญอะไรเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยกับข้าวบางทีมันก็ทำไม่พอคนเข้าค่ายมันก็ไม่พอกันแล้วก็เราก็เตรียมไว้ให้อาจารย์ก่อนแล้วอาจารย์น่ะจะไม่ทานข้าว ก่อนผู้เข้าค่ายเลยสมัยก่อนนะเพราะอาจารย์จะดูว่าให้คนเข้าค่ายตักอาหารหมดก่อนแล้วอาจารย์ถึงจะลงมือทานของตัวเองแล้วบางครั้งกับข้าวบนโต๊ะที่เราจัดหมดอาจารย์ก็มาบอกพี่พี่เอาตัวนี้ไปให้ให้ผู้เข้าค่ายก่อน แล้วก็เออแล้ว อาจารย์จะอาจารย์ล่ะอาจารย์บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราค่อยหาอย่างอื่นทานเอาเรากินข้าวกับเกลือได้อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นนะพี่ถึงว่าเอออาจารย์เนี่ยเสียสละจริงๆ
พี่ได้เรียนรู้กับอาจารย์ในเรื่องความเป็นนักเสียสละที่ ที่มีความคิดถึงผู้อื่นอยู่ตลอดเวลานะคะพี่รู้ตัวว่าพี่ก็เป็นนักเสียสละผู้หนึ่งที่มองเห็นประโยชน์ผู้อื่นมากกว่าประโยชน์ตน พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด น่ะ อาจารย์หมอเขียวมา พอคุยกับอาจารย์หมอเขียวค่ะ วันที่อาจารย์มารายงานตัวทำงานแล้วก็คุยกัน คุยกัน ตอนแรกก็รู้สึกว่าโอ้คุยกันได้เป็นเรื่องเป็นราวมากเลยค่ะในเรื่องของการที่ เรื่องของปัญหาสุขภาพ เรื่องของ การดูแลผู้ป่วยแนวคิดของการที่จะดูแลผู้ป่วยเนี่ยทำให้ในการคุยกันครั้งนั้นทำให้รู้ว่าอาจารย์หมอเขียวมีองค์ความรู้เรื่องของการที่จะช่วยผู้ป่วยได้แต่พอคุยต่อมาพอคุยต่อมา อาจารย์หมอเขียวบอกว่า นักปฏิบัติธรรมเท่านั้นที่จะทำได้ในเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพตามองค์ความรู้ที่อาจารย์มีนะคะ เพราะว่ามันต้องลดกิเลส เวลาได้คุยได้คุยกันได้เรื่องได้เรื่องเนื้อหาที่เป็นสาระในเรื่องของการที่จะช่วยคนอย่างไรเนี่ย เรารู้สึกสัมผัสได้ว่า ทุกเนื้อหาทุกคำพูดที่คุยกับอาจารย์หมอเขียวคือคือคนที่คิดถึงว่าจะช่วยผู้อื่นอย่างไรนะคะวันที่ได้คุยกันเรื่องของการที่จะมา ทำค่ายสุขภาพกับพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่บอกว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือวันที่วันนั้นเล่าถึงความทุกข์ยากของ กลุ่มหนึ่งของของชาวบ้านที่เป็นผู้ป่วยว่าบางท่านท่านมาจากบ้านตั้งแต่ตีสามนะเล่าไปแล้วพี่ก็มีคำถามไปว่า แล้วแพทย์ทางเลือกเนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้าง อาจารย์หมอเขียวบอกว่าช่วยได้ช่วยได้ เอาช่วยได้แล้วทำอย่างไร ก็จัดอบรมอาจารย์หมอเขียวบอกพี่บอกว่าได้เลยจัดอบรมเพราะว่าเราถนัดอยู่แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราศรัทธากับกับกลุ่มของ อาจารย์ที่เป็นผู้นำแล้วก็มีผู้เสียสละที่ท่านมาเป็นนักปฏิบัติธรรมตามตามกันตามกันมาเนี่ยแล้วมาปฏิบัติให้เราได้เห็นการทำค่ายนี่พี่คิดว่าเป็นภารกิจของนักปฏิบัติธรรมที่ท่านจะบำเพ็ญช่วยเหลือผู้อื่น เราก็เลยคิดว่าเราช่วยได้ก็เลยได้มาช่วย มาช่วยแบบที่เริ่มต้นก็มาช่วยงานวิชาการก่อนนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง งานปริญญาโทอาจารย์กำลังเก็บข้อมูลก็มาช่วยงานวิชาการก่อนแล้วจากนั้นก็ มีเรื่องของที่จะ ขาดผู้บรรยายช่วยอาจารย์ พี่ก็เลยต้องมาเรียน มาเรียนที่จะเป็นผู้ช่วยบรรยาย มาเรียนก่อนที่จะ สอนผู้อื่นต้องทำคุณให้สมควรก่อน <laughs> ก็คือก็ต้องทำเองเป็นก่อนก็ต้องรู้เองทำเองเป็นก่อนถึงจะมาช่วยผู้อื่นได้เพราะว่าอาจารย์หมอเขียวก็มีสโลแกนบอกว่า ทำตัวอย่างที่ตนช่วยคนที่ศรัทธา ฝึกฝนการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์อย่างนี้ค่ะ เราก็เริ่มเป็นนักปฏิบัติธรรมโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่าเรามาปฏิบัติธรรมค่ะการล้างความโกรธนี่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ฟังทฤษฎีอาจารย์มาแล้วก็เราก็มาพิจารณาตามอย่างเงี้ยแล้วเราก็ก็ทำตามเพราะว่าเราต้องไปสอนผู้อื่นด้วยการล้างความติดในรสชาติอาหารล้างอาสาทะทำยังไงอาจารย์ก็สอนเป็น step เนี่ยเราก็ไปแกะ step เหล่านั้นมาแล้วเราก็มา พิจารณาตามแล้วเราก็เอาไปสอนผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะนี่นี่เป็นเป็นอ่า ขั้นตอนการที่ได้มากลายไปเป็นนักปฏิบัติธรรมร่วมโดยที่ไม่รู้ตัว ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นจิตอาสา แต่คิดว่าพี่น้องจิตอาสาเนี่ยถ้าเราช่วยให้ท่านทำงานจิตอาสาได้สะดวกขึ้นเนี่ยท่านจะบำเพ็ญได้ได้เยอะเลย เพราะเราเห็นพลังของการเสียสละ แล้วก็พลังที่ท่านศรัทธาอาจารย์หมอเขียวค่ะ พอพอได้มาอยู่ในหมู่กลุ่มตอนนี้คำว่าศรัทธาอาจารย์หมอเขียว แล้วก็ศรัทธาหมู่กลุ่มที่ติดตามอาจารย์มาปฏิบัติธรรมนะพี่รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในความคิดของเราตั้งแต่วันแรกนี่เรารู้สึกว่าเราศรัทธาหมู่กลุ่มนี้ แล้วเราก็ยังพบว่าศรัทธาของเราได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วเราก็ยินดีที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของหมู่กลุ่มนี้ที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญเป็นนักเสียสละ ร่วมกับอาจารย์ภายใต้การนำของอาจารย์ที่ทำให้เห็นเป็นให้ดูนี่ค่ะ
พาคนให้มันเสียสละทำงานฟรีต้องมาลดกิเลสอะไรต่างๆนานา มันไม่ง่ายนะ ที่ใครจะทำได้ในโลกใบนี้ก็ยากปกติคนก็ตกเป็นทาสความเห็นแก่ตัวถูกความเห็นแก่ตัวข่มเหงข่มเหงทั้งตัวเองข่มเหงทั้งผู้อื่นโอ้โหออกมาได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาชีวิตที่มันมันสุดยอดที่สุดของชีวิตเลยนะสามารถปลดแอกตัวเองจากความข่มเหงจากการข่มเหงของความเห็นแก่ตัวยิ่งใหญ่ที่สุดนะ พาคนมาเสียสละเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ปัจจุบัน งานบำเพ็ญของกลุ่มนักเสียสละที่เรียกว่าจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ไม่ได้มีเฉพาะด้านการดูแลสุขภาพเท่านั้น ทุกวันนี้อาจารย์หมอเขียวยังนำพาเหล่าจิตอาสาทำงานด้านอื่นๆอีกหลายด้าน เช่น การศึกษา การสื่อสาร การทำกสิกรรมไร้สารพิษ และการพึ่งตนด้านพลังงานเป็นต้น ด้วยปณิธานของนักเสียสละอย่างแท้จริง ตลอด สามสิบ ปีบนเส้นทางการบำเพ็ญสายนี้ มีทิศทางที่ชัดเจนแล้วว่า อาจารย์หมอเขียวและจิตอาสา ได้พยายามอย่างเต็มความสามารถ ที่จะช่วยเหลือผู้คนให้สามารถพึ่งตนเองได้ ในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต และนำพามนุษยชาติ ก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แม้เส้นทางสายนี้จะยังอีกยาวไกล แต่หัวใจของเหล่านักเสียสละตัวจริง ก็ไม่เคยย่อท้อที่จะเดินหน้าต่อไป
ไปเถิดไป จงก้าวไป ไปเถิดไป หากหัวใจคุณจริงพอ ไปเถิดไป จงก้าวไป